สนับสนุนโดย เก้าสิบแปด อีสาน เอฟ เอ็ม คลื่นอีสานอันดับหนึ่งของคนกรุงเทพมหานคร
ถามถึงคนถือหมอนหน่อย
ครับ คนถือหมอนในงานบวชก็ยังไม่มีครับ ก็ใครๆถือก็ได้ครับ ใครอยากถือก็ไปถือเถอะครับ ง่ายๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไร จริงๆ อยากจะไหว้แม่ปุ๊บแล้วก็เดินเข้าวัดไปเลย ไม่ <laughs> ต้องยาก
อ่าแล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้างคะจะไปบวชแล้วอะไรเงี้ย
ก็โอเคครับ ทุกคนก็ทักมาหาอยากจะทำโรงทานบ้าง บางคนก็อยากจะไปทำกับข้าวให้กินบ้าง บางคนก็อยากจะไปแบบช่วยจัดงานตั้งแต่ยังไม่เริ่ม อยากจะไปจัดดอกไม้ให้แม่ให้พ่ออะไรเงี้ย ก็มีหลายคนครับ ก็อยากจะช่วยเหลือ อยากจะส่งท้ายก่อนที่จะเข้ากรมด้วยอะไรอย่างงี้ครับ
เป็นความเชื่อสำหรับคนที่จะจะบวชเนี่ยเขาจะแบบห้ามเดินทางห้ามออกไปไหนนู่นนี่นั่นเนี่ยแล้ว
ใช่ครับก็เชื่อนะครับ เชื่อเพราะว่ามันเป็นคำจากโบราณโบราณเราจะลบหลู่ก็ไม่ได้ บางทีเราเชื่อไว้มันก็ไม่ผิดครับ เพราะฉะนั้นก็อะไรที่มันควรเชื่อก็ควรเชื่อไว้ เพราะว่าเขาบอกว่าเนื้อหอม เพราะว่ายิ่งบวชนี้ยิ่งอยากไปเที่ยวขี่รถขับลาขับรถ เดี๋ยวมันอันตรายเผื่อมันยังแบบมีคนอยากได้เราก่อนที่จะบวชอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ต้อง safe safe ครับ safe safe บ้าง
ก็ save save ตัวเองอยู่เหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็อย่างนี้ก็นั่ง อันไหนที่มันเดินทางไกลก็นั่งเครื่องก่อนครับ สบายสบาย
หลายๆคนว่าบวชแล้วจะเบียดเลยไหม
บวชแล้วเบียดเลยไหม ก็ช่วงนี้ขอเบียดเรื่อยๆไปก่อน ทุยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ก็ยังไม่คิดครับ ก็ถ้าบวชเสร็จเดี๋ยวมันก็คงปล่อยวางได้เรื่องนี้ ผมคิดอย่างนั้นนะครับ ก็แต่ถ้ามันมีโอกาสได้เบียด แล้วก็เบียดกับคนที่ใช่ก็พร้อมที่จะเบียดครับ
แต่ยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มีครับ ยังไม่มี